สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่องน้องอะตอมชวนฝัน วันนี้เราจะมา คุยเรื่อง วันนี้ ผมทำ YouTube ผ่าน 10 ล้าน วิวแล้วนี่ครับ 10 ล้านวิวเห็นไหมครับทุกคนเนี่ยผมทำผ่าน 10 ล้านวิวแล้ว ไม่มีอะไรครับวันนี้อยากจะมาขออวดสักนิดนึง อวดสักนิดนึงว่าผมทำได้แล้ว 10 ล้านวิวผมทำได้แล้ว 10 ล้านคนดูผมทำได้แล้วแม่ วันนี้ก็ได้เปิดทางโฆษณาเรียบร้อย เปิดสร้างโฆษณาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็จะรอรับ พิน รอรับพินเหมือนพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่เขาทำ YouTube กันแต่ไม่รู้เมื่อไหร่เนาะ เพราะฉะนั้น คลิปนี้ผมฝากพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาดูกดแชร์กดไลค์ ให้คลิปผมด้วยนะครับ เราจะได้ ทำ YouTube หรือว่าสร้าง YouTube ไปด้วยกัน ก่อนอื่น ต้องขอเล่าก่อนว่าการทำ YouTube ในครั้งนี้ผม ไม่ได้คิดอะไรมากมายไม่ได้คิดถึงเรื่องเงินหรอกครั้งแรกเนาะที่ทำแต่พอทำไปทำมาแล้วมันรู้สึกว่าเหมือนกับว่าเรา เห็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราเห็นรายได้อะทุกคนเราเห็นว่าช่องอื่นเขาทำไมทำรายได้ได้ช่องอื่นทำไมเขาทำคลิปแล้วมีคนดูเยอะ อย่างผมเนี่ยผมก็ทำคลิปยาวคนดูไม่เยอะนะทุกคนคลิปดูไม่เยอะแต่ว่าผมมีYouTube Short ผมอะคนดูเยอะ10 ล้านกว่า9 ล้านกว่า แต่ว่า คลิปยาวเนี่ยคนดูไม่ค่อยเยอะเนาะ วันนี้ จึงอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าทุกคนที่ กำลังทำคลิปยาว หรือกำลังทำคลิปสั้น YouTube Short ของเราเนี่ยถ้าคนที่แบบว่าทำ YouTube ใหม่ๆเนาะผมแนะนำให้ทำเขาเรียกว่าอะไรทำคลิป Short เนี่ย แล้วเราจะได้ ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นยอดวิวเยอะ ทำคลิปสั้น จะมีประโยชน์กว่า นะครับ ถ้าทำคลิปยาวนี่ผมแนะนำว่าให้ทำทุกวันเหมือนกันแต่คือว่าเน้น YouTube Short เราจะได้แบบว่ามียอดผู้ติดตามเยอะๆเหมือนที่พี่ๆหลายๆช่องเขาบอกมาที่ว่าทำ YouTube ใหม่ๆเนาะเหมือนผมเนี่ยวันนี้ผมก็สามารถเปิดสร้างรายได้ ทั้ง โฆษณาใน Short ทั้งโฆษณาในคลิปยาวเนี่ยครับ สามารถเปิดสร้างรายได้เรียบร้อยรอแค่ว่าจะมีพี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่เข้าไปดู ฝากพี่ๆ FC เพื่อนๆคนไหนที่ติดตามผม เข้าไปดูเข้าไปชมเข้าไปกดแชร์กดไลค์ให้คลิปผมด้วยนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากฝากให้กำลังใจพี่ๆทุกคนที่กำลังเริ่มทำ YouTube ให้ทุกคนสู้ๆสู้ๆไปกับผม ให้กำลังใจทุกคนสำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องน้องอะตอมชวนฝันด้วยนะครับบ๊ายบายมาดูคลิปผมเยอะๆนะผมจะได้เงินกับเขาบ้าง